สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พี่ยามเข้าสวนมาดูแปลงทุเรียนนะครับ ว่าการพัฒนาการของใบชุดแรกออกมาลักษณะเป็นยังไงบ้าง จากที่พี่ยามตรวจสอบเนี่ยพบว่าใบยังมีความสมบูรณ์ไม่เต็มที่ ยังมีสีเขียวไม่เต็มที่ ถึงแม้ว่าแปลงเนี่ยพี่ยามจะเน้นเรื่องการปรับปรุงดินมาเป็นระยะเวลาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ แต่ทุเรียนเนี่ยเท่าที่พยายามลองดูในแปลงนะครับ เป็นพืชที่ค่อนข้างจะพิถีพิถันในเรื่องของการใช้ธาตุอาหาร มากพอสมควรเลย เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราปรับปรุงดินได้ดี เพิ่มอินทรีย์วัตถุ มีธาตุอาหารหลัก NPK ครบถ้วนธาตุอาหารรองในดินก็มีแต่สิ่งที่เจอเนี่ยนะครับ แต่ละแปลงเนี่ยถ้าเกิดแปลงไหนดินดีจริงๆนะก็ไม่ต้องใช้ทางใบ แต่กรณีที่ดินเรายังไม่ดีพอเนี่ยพยายามแนะนำว่าจำเป็นจะต้องใช้พวก ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่ช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ทำให้ใบมีสีเขียวนะครับ อันนี้คือสภาพใบที่ พ้นจากเพสลาดมาแล้วแต่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ เพราะนั้นลักษณะใบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันก็ยังเป็นใบที่ ยังมีสีไม่เขียวเต็มที่ ตรงนี้มีธาตุอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับความเขียวของมัน อย่างแรกเลยไนโตรเจนจำเป็นจะต้อง เพิ่มเข้าไปครับ อย่างที่สองรองลงมาก็เป็นตัวแมกนีเซียมที่จะเป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์ อย่างที่สามก็คือธาตุเหล็กซึ่งมีบทบาทในการสังเคราะห์ฮอร์โมน จิบเบอริลิน แล้วก็ในกระบวนการเอนไซม์ของธาตุอื่นๆ ตัวที่สี่คือตัวสังกะสี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซิน ซึ่งออกซินเนี่ยอย่างที่เราทราบนะครับเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการยืดขยายข้อปล้อง แตกตาดอกตาใบ เพราะนั้นเนี่ย ทั้งเหล็กที่ช่วยในการ สังเคราะห์จิบเบอริน แล้วก็ สังกะสีที่ช่วยในการสังเคราะห์ออกซิน ก็จะเป็นธาตุที่สำคัญนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทไม่แพ้กันก็คือตัวแมงกานีสถึงแม้ว่าในงานวิชาการเขาจะบอกว่าแมงกานีสเนี่ยมันสามารถจะใช้ตัวแมกนีเซียมไปชดเชยได้ในพืชเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า เราเพิ่มให้เขาไปอย่างครบถ้วนเนี่ยมันก็จะดีกว่า เพราะนั้น จากการวิเคราะห์ของพี่ยามนะครับในการดูแปลงต่างๆเนี่ยพี่ยามมักจะดูที่ดินก่อนว่าค่า pH ของดินเนี่ยมีความเหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าถ้า pH ของดินไม่มีความเหมาะสมเนี่ย ธาตุหลัก NPK ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนย้ายขึ้นต้น ส่วนธาตุรองนะครับ โดยเฉพาะตัวแมงกานีสตัวสังกะสี ตัวเหล็กได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน แล้ว กลไกในการเคลื่อนที่ของ ตัวธาตุอาหารในพืชเนี่ยก็จะถูก ดึงจากดินนะครับ เข้าสู่ระบบรากผ่านกระบวนการคายน้ำเราจึงต้องมีการรดน้ำให้เพียงพอ หลังจากเรารดน้ำเพียงพอเนี่ย แล้วอากาศเหมาะสมนะครับ ต้นไม้ก็จะมีการ คายน้ำกระบวนการคายน้ำนี่แหละที่จะช่วยทำให้การดึงเอาธาตุต่างๆ ขึ้นไปบนต้นได้ แต่อุปสรรคของชาวสวนในช่วงทำชุดใบในหน้าฝนก็คือ บรรยากาศที่มีฝนตกฟ้าปิด อย่างที่พยายามอยู่ในแปลงวันนี้อันนี้ ฟ้าเพิ่งเปิดมา2วันเมื่อวานกับวันนี้นะครับส่วนอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับฟ้าปิดมีฝนตกตลอดเลยเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการคายน้ำไม่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดตามมาคือว่าธาตุอาหารที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงมันก็จะเคลื่อนที่จากรากไปสู่ยังตำแหน่งที่ต้องใช้ ก็คือใบ ได้ช้าลงนอกจากนี้นะครับก็มีนักวิชาการตรวจพบอีกว่า สำหรับธาตุรองธาตุเสริมเนี่ย นอกจากการเคลื่อนที่ที่ช้ากว่าธาตุหลัก NPK แล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่จุดไหนของใบเนี่ยเขาจะไม่เคลื่อนที่ ไปยังท่ออาหารหรือไม่เคลื่อนที่ไปที่อื่นแล้วนะอยู่ตรงไหนตรงนั้นเลยพอลักษณะการเคลื่อนที่อย่างช้าๆหรือว่าไม่ยอมเคลื่อนที่เลยเนี่ยก็ทำให้อาการขาดเนี่ยมันไม่สามารถจะดึงจากใบแก่ได้เหมือนอย่างเขาบอกไนโตรเจนเนี่ยเคลื่อนที่จากใบแก่ไปใบอ่อนได้เพราะมันเป็นธาตุที่พืชต้องการมากกลไกก็คือเกิดใบอ่อนต้องการไนโตรเจนไปดึงจากใบแก่มาแต่ถ้าเป็นแคลเซียมเป็นแมงกานีสเป็นเหล็กเป็นสังกะสีเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ได้น้อยซึ่งตัวธาตุที่เป็นธาตุรองแล้วก็ธาตุเสริมที่เคลื่อนที่ได้น้อยใน ต้นทุเรียนเนี่ยนะครับตัวธาตุรองก็แมกนีเซียมตัวธาตุเสริมก็เหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสี โบรอนโมลิบดีนัมพวกเนี้ยเราจำเป็นจะต้องฉีดพ่นทางใบเสริมกรณีที่พบว่าใบมีลักษณะของพัฒนาการที่ไม่สมบูรณ์ยังมีสี เขียวไม่เข้มลักษณะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับอย่างในมือของพี่ยามเนี่ยเป็น Mix EDTA ของดวงตะวันเพชรนะครับ หลักๆที่เขาให้มาก็จะเป็น แมกนีเซียมเหล็กแล้วก็แมงกานีส ส่วนที่ให้มาน้อยลดหลั่นลงไปคือมีทองแดงสังกะสีโบรอนโมลิบดีนัม ตัวนี้เราสามารถจะใช้ฉีดพ่น เมื่อใบ กลาง เพสลาดมาแล้วเนี่ยสามารถจะฉีดพ่นได้เลยนะครับนอกจากนี้ ตัวช่วยสำคัญในการฉีดพ่นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว ฮอร์โมนหรือตัวสารกระตุ้นเชิงชีวภาพ กลุ่ม ที่เป็นกลุ่มสาหร่ายนะครับ อย่างของดวงตะวันเพชรก็มีตัวโปรสวีทพัท อันนี้ก็เป็นตัวสาหร่ายที่สามารถจะ ฉีดพ่นไปพร้อมกันได้ถามว่าเอ๊ะสาหร่ายมันมีบทบาทอะไรในการ ทำงานของ ต้นพืชนะครับสาหร่ายก็มีบทบาทในเรื่องการช่วยสะสมอาหารช่วยส่งเสริมการ ออกดอกนะครับเปิดตาดอกบำรุงดอกเสริมการสร้างเซลล์ใหม่ๆการใช้ธาตุอาหารของพืชโดยสรุปเนี่ยสาหร่ายนะครับพยายามมักแนะนำฉีดผสมไปกับธาตุรองกับธาตุเสริม เสมอๆในกรณีที่ต้นเรามีสุขภาพดีนะครับถ้าเทียบกับอะมิโนเนี่ยพยายามจะชอบสาหร่ายมากกว่าเพราะว่าต้นสุขภาพดีเนี่ยเขาสามารถที่จะไปต่อได้เราแค่ช่วยส่งเสริมเขาโดยการให้พวกสารคล้ายๆฮอร์โมนหรือว่าสารกระตุ้นเชิงชีวภาพพวกสาหร่ายเนี่ยเข้าไปนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆไปตั้งแต่ต้นนะครับว่า ธาตุที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ สังเคราะห์สีเขียวหรือคลอโรฟิลล์เนี่ยหลักๆก็คือไนโตรเจนกับแมกนีเซียม ในกรณีของไนโตรเจนและกับแมกนีเซียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักๆของคลอโรฟิลล์เลย ถ้าเกิดว่าไนโตรเจนน้อยเกินไป แมกนีเซียมน้อยเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ใบขยายขนาดไม่ใหญ่เท่าที่ควร แต่ถ้าเราไปใส่แมกนีเซียมเร็วเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ไปลดขนาดของตัวใบได้เหมือนกัน เท่าที่เจอในแปลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการจัดการไนโตรเจนกับแมกนีเซียมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจออาการที่ว่าใบออกมาแล้วยังโตไม่พอยังเล็กเกินไปเนี่ยเราต้องการสร้างใบที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยพี่ยามก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ แนะนำนะครับก็คือแมกนีเซียมไนเตรตนะครับ ซึ่งจะมี ไนโตรเจนมาถึง 10% แล้วก็มีตัวแมกนีเซียมมา 15% ตัวเนี้ย ก็จะช่วยในการบำรุงเสริมสร้างคลอโรฟิลล์เสริมสร้างกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้ใบเขียวไวเขียวนาน อันนี้เป็นตัวเกรดละลายน้ำของดวงตะวันเพชรนะครับ สามารถที่จะ ใช้ได้ กรณีที่เราพบว่าโอ้โหต้นไม้เรา ออกใบมาแล้วเนี่ย ใบยังไม่เขียวใบยังขยายขนาดไม่ดีเลย แนะนำให้ใช้ตอนช่วงที่ ใบเริ่มเพสลาดแล้วก็สามารถจะฉีดพวกแมกนีเซียมไนเตรตเนี่ยเข้าไปได้ครับ เท่าที่พยายามเล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าการสร้างชุดใบของทุเรียนเนี่ย การจัดการธาตุอาหารในช่วงของการทำชุดใบนะครับ ตั้งแต่ใบผลิใบเพสลาดใบกลางเนี่ย มีความจำเป็นและสำคัญจะต้องเข้าใจถึงกระบวนการของต้นไม้ สิ่งสำคัญที่พยายามเน้นย้ำเสมอนะครับ ที่เพื่อนชาวสวนจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องมีการจัดการดินของเราก่อนให้มีอินทรีย์วัตถุสูงลดความเป็นกรดก็คือเพิ่ม pH กับดินโดยการใส่ปูนใส่โดโลไมต์เข้าไป เสร็จแล้วการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่ม การให้น้ำสำคัญมากๆหลังนั้นถ้าเราทำทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานได้เรียบร้อยเนี่ยแล้วเรายังเจอปัญหาว่าใบยังมีลักษณะเป็น ใบไม่สมบูรณ์ สีเขียวไม่เข้มใบเล็กเนี่ยเราก็จะใช้ธาตุอาหารในกลุ่มพวกที่เสริมสร้างคลอโรฟิลล์นะครับไนโตรเจนแมกนีเซียมเหล็ก แมงกานีสสังกะสี พวกเนี้ยเข้ามาช่วย จริงๆธาตุที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสีเขียวเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่พวกนี้ครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยถ้าเกิดเราฉีดแค่พวกนี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆที่ติดตามชมอย่างต่อเนื่องเนี่ยคลิปนี้อาจจะมีรายละเอียดเยอะหน่อยนึงแต่อยากให้ลองนำเอาไป ปรับใช้จริงๆครับ สิ่งที่จะช่วยให้การออกใบสีเขียวได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยอย่างแรกปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีก่อนอย่างที่สองต้นเราต้องมีสภาพที่สมบูรณ์พอที่จะแตกชุดใบ อย่างที่สามการจัดการธาตุอาหารทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมต้องทำให้ครบถ้วนเราถึงจะได้ชุดใบที่สมบูรณ์ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับและติดตามคลิปได้จาก พี่ยามนะครับยามทำเกษตรใจเกษมสวัสดีครับ